สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โยจะพามาย้อนวันวาน มานั่งรถไต่รางกันค่ะ ราคาตั๋ว สี่สิบ บาท สมัยก่อนจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ใครเคยนั่งรถไต่รางบ้าง คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้เวลาย้อนวันวานกันแล้ว
หนึ่งชั่วโมงเต็มๆตรงนี้
ไปกันเลย
ทักทายหนุ่มหล่อสาวสวยครับ ทักทายเพื่อนๆสวยครับพลังเสียงดีๆเฟรนดี้น่ารักน่ารักครับ งานไปเจอเขาว่าสาวฮะ
<laughs> โอ้ โอ้ my god สนุกสุดเหวี่ยง <laughs>
พลังเสียงที่กระหึ่มเร้าใจนะครับพลังเสียงที่คุณสัมผัสได้ครับ รถสวยๆครับพลังเสียงดีๆเควตี้น่ารักน่ารักครับนี่คือทีมงานไทยที่เจอพาวเวอร์สาวฮะ หลังสวนจังหวัดชุมพร
วันนี้สนุกมากที่ได้ย้อนวันวานในวัยเด็กขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ